ทีนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ นะครับครึ่งทางเราจะไม่เบรกแล้วนะ เพราะว่าเรามีเบรกตั้งแต่ต้นนะเข้ามาลงทะเบียนปุ๊บแจกเบรกเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาตอนนี้ run กันแบบนะ หัวร้อนเลยนะครับ อาจารย์ก็ขึ้นขึ้นลงลงกันนะฮะเรามีเวลากันแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อ session นะฮะ ทีนี้ ตอนนี้เราจะเข้าสู่โหมด อัลกอริทึมต่างๆแล้วนะนะครับตอนนี้ ซี พี อาร์ ไปแล้วนะครับ ทีนี้ในในส่วนของการทำ resuscitation เนี่ยมันก็จะมี มีเขาเรียกว่ามันมีบริบทอื่นๆตามมาด้วยนะครับ เช่น คนไข้เนี่ยมี arrhythmia ทั้งแบบ tachy แล้วก็ bradyarrhythmia นะครับ อันหนึงในอัลกอริทึมที่เราเวลาเราเข้า station หรืออบรมทำ ซี พี อาร์ training เนี่ยก็จะมีเรื่องของอะไร tachycardia resuscitation นะครับ ทีนี้ ในประเด็นนี้นะครับผมอขอเรียนเชิญอาจารย์แพทย์หญิงอิตบุตรนะครับ ทัศนเทพเนี่ยอาจารย์จะพูดถึง adult นะครับ tachyarrhythmia algorithm นะครับ อัปเดตเป็นยังไงบ้างในปีนี้เหมือนเดิมหรือแตกต่างยังไงเชิญอาจารย์เลยนะฮะ
ก็ขอบคุณอาจารย์กำพลมาก ๆ นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับผู้ร่วมประชุมทั้งทางที่อยู่ในห้องนี้นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ หลายคนก็จะเหมือนกับคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็เป็นพยาบาลที่นี่เยอะเรียน เอ ซี แอล เอส ด้วยกันบ่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนค่ะ จริง ๆ ถามว่า tachyarrhythmia เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมเนี่ย จริง ๆ ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าจะมีไฮไลท์ที่ทุกคนเนี่ยรอฟังอยู่นะคะ ในเรื่องส่วนของการทำ synchronized cardioversion นะคะทีนี้วันนี้จะมาพูดถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีมารีวิว ซี พี อาร์ อัปเดต สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งอยู่ใน part ที่เป็น tachyarrhythmia นะคะ โดยจะพูดถึงทั้ง เอ เอช เอ แล้วก็ อี อาร์ ซี ถ้าเกิดจับประเด็นไม่ทันนะคะ ยังไง สอง สไลด์สุดท้ายจะมีการสรุปเปรียบเทียบทั้งสอง guideline แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ต้องไม่ต้องฟังแบบจดจำมากนะคะ ค่อยๆ ฟังไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวสุดท้ายเองอะค่ะก็จะมาบอกว่า minimal change ที่มันเกิดขึ้นระหว่างปี สองพันยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า คืออะไรนะคะ ทีนี้ มาคุยกันค่ะ ปกติเวลาเราไปไปเรียน เอ ซี แอล เอส กันนะคะ คือ key สำคัญเลยคือเป็นการประเมินผู้ป่วยเบื้องต้นนะคะ คือเราจะเห็นเลยว่าเราเรียนจากอาจารย์นัดไปเนาะ มันมีอัลกอริทึมแบบ pulseless algorithm ไปนะคะ แล้วก็จะมี pulse algorithm อีก สอง อันคือ tachyarrhythmia แล้วก็ bradyarrhythmia เนาะ ทีนี้ทำอย่างไรให้เราเวลาเราเจอคนไข้เราแยกได้นะคะ จริงๆ การ approach คนไข้ตอนแรกเนี่ยจริงๆ มันต้องเริ่มจาก basic life support นะคะ คือเราต้องมีการเช็ค responsive ก่อน ก็คือดูการรู้ตัวรู้เรื่องของคนไข้ แล้วก็ดู pulse นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตกกลุ่ม pulse หรือว่ายังพอรู้สึกตัวอยู่ก็คือแปลว่าเรากำลังจะเจอ pulse algorithm นะคะ หรือที่กำลังจะรีวิวให้ฟังนะคะ ทีนี้พอเราสามารถแยกความการแยกเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ คือถ้าเราไม่สามารถแยก pulse ออกจาก pulseless ได้เลยเนี่ย เราอาจจะ loss พวกกลุ่ม pulseless วี เอฟ ต้องรีบ early defibrillation แล้วก็ early ซี พี อาร์ นะคะ ทีนี้กลับมาเข้าสู่ประเด็นของว่าคนไข้ของเราเจอเป็น pulse ละเอ่อเป็น pulse tachyarrhythmia นะคะ โดยปกติเนี่ยคือคำนิยามของ tachyarrhythmia เนี่ยคือมากกว่าเอ่อ heart rate ที่มากกว่า หนึ่งร้อย beat per min นะคะ แต่ว่า เอ ซี แอล เอส เนี่ยจะโฟกัสที่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ beat per min นะคะ ขั้นแรกเวลาเรา assess ผู้ป่วยได้แล้วเนี่ยคนไข้ยังพอรู้ตัวรู้เรื่องนะคะ เจอเป็น tachyarrhythmia แล้วล่ะสิ่งแรกที่เราทำคือเราเริ่ม secure airway ค่ะ ดูแล airway breathing circulation นะคะ แล้วก็ดูว่าเรามีเส้นเปิดแล้วหรือยัง Monitoring ออกมาเป็นอะไร เพราะว่าที่บอกไปแล้วอาจจะเจอเป็น tachyarrhythmia ก็ได้ bradyarrhythmia ก็ได้ พอเราเจอแล้วว่าเป็น tachyarrhythmia ลำดับถัดไปนะคะคือการแยกความ stable นะคะ stability เนี่ยมันก็จะมี ห้า ข้อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงระหว่างปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ห้า ข้อนี้ก็จะมีข้อ หนึ่ง คือ hypotension นะคะ มี mental status change acute ischemic chest discomfort แล้วก็ heart failure นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเข้าได้ข้อใดข้อหนึ่งจัดเป็นกลุ่ม unstable ทันทีนะคะ การรักษาคือการทำ immediate synchronized cardioversion นะคะ ในกรอบสีเขียวเนี่ยถ้าเกิดเห็นในกรอบที่โยงออกมาจากด้านที่ unstable นะคะ จะเห็นว่าเขาแนะนำให้กลุ่มที่เป็น regular narrow complex tachycardia ค่ะ ให้ try ให้ adenosine นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือโดยส่วนใหญ่แล้ว nature ของ เอส วี ที มันจะมักจะไม่เป็น unstable นะคะ เขาก็เลยแนะนำให้ระหว่างที่รอ synchronized cardioversion เนี่ยแล้วก็อาจจะมีการให้ยา adenosine ก่อนได้นะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เข้ากับเป็นขา unstable เป็นเป็น case stable นะคะ ก็มาแยกก่อนว่าเราพอจะมีเวลาทำ อี เค จี สิบสอง lead ไหม ถ้าเราทำได้โดยไม่ขัดขวางการทำงานอื่นๆ ก็ทำนะคะ แล้วก็แยกว่าเป็น wide complex หรือว่าเป็น narrow complex โดยแยกที่มากกว่า สาม ช่องเล็กนะคะ ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม narrow complex นะคะเราก็จะมีการให้เป็น vagal maneuver เป็น adenosine beta blocker นะคะ ตามลักษณะ อี เค จี ที่เราเจอ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในสไลด์ถัดไปนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มของ wide complex tachycardia นะคะ ก็จะมียาเป็น anti arrhythmic arrhythmic drug เป็นหลักนะคะ แต่ว่า adenosine เนี่ยจะพิจารณาให้ในกรณีเดียวก็คือเป็น regular monomorphic wide complex tachycardia นะคะ ซึ่งจุดประสงค์ตรงนี้คือมันเป็นการพยายามจะแยกในการรักษาระหว่าง วี ที กับ เอส วี ที with aberrancy นะคะ ซึ่งข้อดีของการให้ adenosine ในกลุ่มนี้ที่ เอ เอช เอ แนะนำเนี่ยก็จะเป็นการที่สามารถ diagnostic ได้ด้วย แล้วก็เป็นการเป็น therapeutic ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นต่อไปนี้จากถ้าเกิดว่ากรณีที่เราทำ synchronized cardioversion ไปแล้ว หรือให้ยา antiarrhythmic drug ไปแล้วเนี่ยแต่ไม่ response นะคะ เป็นกลุ่ม refractory เนี่ยคำแนะนำก็คือว่าเราพยายามดูค่ะว่า cause ของคนไข้รายนี้จริงๆคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นพยายาม treat underlying cause นะคะแล้วก็เพิ่มพลังงานมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือการอาจจะมี additional ให้ยาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการ consult expert นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ สุดท้ายแล้วคือในอัลกอริทึมนี้ทั้งหมดค่ะที่อยากจะบอกคือว่ามันไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดย concept เลยนะคะ flow เกือบเหมือนทั้งหมด เดี๋ยวจะให้ดูประมาณว่า shot to shot นะคะภาพด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นของปี สองพันยี่สิบ นะคะแล้วก็ด้านขวาคือ สองพันยี่สิบห้า เนาะพยายามให้ดูทุกกรอบมาแล้วนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยค่ะก็คือจะมีกลุ่มของ stable wide complex tachycardia ที่มียาตัวหนึ่งหายไปนะคะ ก็คือเป็นยา sotalol นะคะ ซึ่งจริงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ แต่ถูกตัดออกไปจากอัลกอริทึมนะคะนอกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเป็นแค่เทอมนิดๆหน่อยๆนะคะ อ่าทีนี้พอเราพูดไปแล้วค่ะว่าเมื่อกี้แยกเป็น stable unstable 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 treat เป็น immediate เอ่อ synchronized cardioversion เนาะทีเนี้ยประเด็นหลักๆของเรื่องนี้ก็คือเป็นกลุ่ม stable tachy tachyarrhythmia ค่ะว่า อี เค จี มันเป็นอะไรบ้าง แล้วก็การรักษาคืออะไรบ้างนะคะมาดูเทอมแรกที่จริงๆในทั้ง สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบห้า เขียนเหมือนกันก็คือเป็น wide complex tachycardia เนาะ อี เค จี กลุ่มนี้ที่เราจะเจอได้มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ก็คือเป็นกลุ่ม วี ที นะคะ สอง ก็คืออาจจะเป็นกลุ่มมี left หรือ right bundle branch block นะคะ หรือว่าเป็นพวกกลุ่ม เอส วี ที ที่อาจจะมีพวก bundle branch block เดิมนะคะ หรือเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็น bypass tract เช่น Wolff Parkinson White เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะเป็นคนไข้ที่มี pacing แล้วก็ตัว heart rate เขาเร็วขึ้น มันก็จะเห็นเป็น wide complex tachycardia นะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แค่บอกให้ overall ว่าเราจะเจอ อี เค จี อะไรได้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ต้องจดจำมาก การจดจำคือการรักษาของ wide complex มันเป็นเทอมเฉยๆว่า heart rate เร็วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แล้ว อี เค จี มัน wide complex มากกว่า สาม ช่องเล็กนะ พอเราเจอกลุ่มนี้แล้วเราประเมินว่ามันเป็นกลุ่ม unstable แล้วเนี่ย ระดับ วัน บี แนะนำก็คือให้ทำ immediate synchronized cardioversion นะคะ ต่อไปพอคำแนะนำอื่นๆนะคะ ถ้าจัดได้เป็นกลุ่ม stable ใช่ไหมคะ เอ่อแล้วเราคิดว่ามัน อี เค จี มันดูละเป็น regular monomorphic นะคะ เราอาจสามารถ try ทำ vagal maneuver ได้นะคะ แล้วก็ลองให้เป็น adenosine ได้ระดับ ทู บี นะคะ ก็คือจะได้ทั้งวินิจฉัยแล้วก็การรักษาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ response ต่อยา สอง ตัวนี้การทำ vagal maneuver แล้วก็ให้ adenosine เนี่ย ก็จะให้เป็น amiodarone procainamide หรือ sotalol นะคะ เอ เอช เอ เขาก็ไม่ได้พูดว่าให้ตัวไหนเหนือกว่ากัน ก็ก็พูดถึง สาม ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเทียบกับ อี อาร์ ซี ว่าเขาว่ายังไงนะคะ กรณีที่ stable wide complex tachycardia ให้ยาแล้วไม่หาย คำแนะนำเนี่ยมันก็จะมีเป็น ให้ทำเป็น synchronized cardioversion ค่ะ จะเห็นว่าในกรอบที่วงไว้ให้เนี่ยคือมันแค่เปลี่ยนระดับคำแนะนำจากในปี สองพันยี่สิบค่ะ ระดับ ทู เอ เนี่ยกลายเป็น วัน บี เท่านั้นนะคะ สิ่งที่ต้องดูอีกอย่างคือเรื่องข้อห้ามการให้ยานะคะ นี่เรากำลังพูดถึง stable นะคะ กลุ่มยา verapamil กับ diltiazem นะคะ เราจะไม่ให้เลยใน wide complex tachycardia นะคะ ส่วนยาอะดีโนซีนเราจะไม่ให้ยากลุ่มที่เป็น irregular unstable นะคะ หรือกลุ่ม polymorphic นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจดจำเนาะ พูดถึง อี เค จี ถัดไป อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือ polymorphic วี ที เนาะ ในปี สองพันยี่สิบอะค่ะเขาก็จะมีแยก อี เค จี แหละว่ามันเป็น wide narrow complex เป็น regular irregular นะคะ แล้วก็แยกว่าเออถ้าอัน unstable polymorphic วี ที ให้ทำ immediate defibrillation ใช่ไหมคะ ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้เรียนนะคะหรือผู้ผู้ที่ที่ต้องดูแลผู้ป่วยอาจจะมานั่งพิจารณาว่า unstable หรือ un หรือเป็น stable นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาพยายามเน้นย้ำค่ะว่า polymorphic วี ที จัดเป็น unstable เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาคือ immediate unsynchronized shock หรือ defibrillation นะคะ อย่าลืมถ้าผู้ป่วยยังพอรู้ตัวรู้เรื่องอยู่ อย่าลืม sedate เสมอนะคะ ต่อไปก็คือกลุ่ม polymorphic วี ที เนี่ยมันแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มที่มีตัว underlying มันเป็น long คิว ที กับ คิว ที ปกติ ในกลุ่ม long คิว ที เนี่ยเราก็จะรู้จักกันใน อี เค จี ที่เรียกว่า torsades de pointes นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คำแนะนำก็คือให้เป็นแมกนีเซียมนะคะ ตัว defibrillation นะคะมันมันอาจจะ terminate ตัว poly V T ได้ แต่ไม่สามารถป้องกัน recurrent ได้ เพราะฉะนั้นการให้ mag เนี่ยมันจะไปช่วย suppress ตัว fluctuation ของ myocardium นะคะ การรักษาอื่นๆ ก็คือรักษา cause ที่ทำให้เกิด prolong Q T เช่น ยาหรือภาวะ hypo K ด้วยนะคะ นี่คือคำแนะนำส่วนในกลุ่มที่ Q T ปกติหรือ normal Q T นะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจาก myocardial ischemia นะคะคำแนะนำก็จะเป็นยาเหมือนกันก็จะเป็น lidocaine amiodarone นะคะ แล้วก็ให้ให้รักษา myocardial ischemia คืออาจจะให้เป็น beta blocker นะคะ อันนี้ข้อห้ามต้องระวังเรื่องเรื่อง no benefit นะคะ คือไม่ต้องให้แมกนีเซียมในกลุ่ม Q T ปกตินะคะ แต่ว่าเราก็เข้าใจแหละค่ะว่า Q T interval จะวัดได้เนี่ยมันควรเป็นช่วงที่ turn normal sinus rhythm เนาะ ตอนที่มี polymorphic V T เนี่ยยากมากเลยที่จะมองเห็นได้ว่ามันมีเป็นแบบ Q T ปกติหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยว E R C เขาจะพูดถึงในการที่เราจะดูแลคนไข้ก่อนที่จะ arrest หรือก่อนที่มี polymorphic V T ค่ะว่าเออเราควรจะวัด Q T interval ในช่วงนั้นมากกว่า หรือหลังจาก defib ไปแล้วแล้วเกิด sinus rhythm เกิดขึ้นแล้วแล้วก็วัด Q T ช่วงนั้น แล้วค่อยกลับมาพิจารณาว่าควรจะให้ mag ไหมในกลุ่มที่เป็น long Q T ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น E K G อีกอันก็คือเป็น regular narrow complex tachycardia หรือว่า N C T นะคะ จริงๆ เราก็คุ้นชินละค่ะในการดูก็คือเป็น S V T atrial tachycardia sinus tachycardia นะคะ จริงๆ กลุ่มนี้โดยทั่วไปแล้วมัก clinical มักจะ stable นะคะ ยกเว้นว่าเขามีภาวะอื่นๆ ร่วมด้วย เช่นเป็น sepsis นะคะถ้าเป็น unstable ยังแนะนำให้ทำ synchronized cardioversion อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่ม stable ก็ให้พิจารณาทำเป็น vagal maneuver ก่อนนะคะ โดยเราก็แนะนำให้เป็น Valsalva technique เนาะ โดยอาจจะแนะนำให้ทำเป็น modify ค่ะ เช่นให้เป่า syringe ก่อน แล้วก็ให้จัดท่า supine หรือบวกการทำ passive leg raise นะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการเบรกตัว S V T ได้นะคะ ถ้ายังไม่สำเร็จก็ให้พิจารณาให้ยาตัวแรกคืออะดีโนซีนนะคะ ก็เป็นระดับ one เนาะถ้าไม่หายอีกก็ให้เป็นยากลุ่ม diltiazem หรือว่า verapamil นะคะ ต่อไปคือเป็น E K G สุดท้ายใน flow tachyarrhythmia นั่นแหละ ก็คือเป็น A F กับ A flutter ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นส่วนน่าจะเป็นส่วนสำคัญเลยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเอ่อ atrial fibrillation กับ A flutter เนี่ยมาจัดอยู่ในกลุ่ม E K G เดียวกันในการรักษานะคะ คือกลุ่มนี้ค่ะ ถ้ามี unstable หรือมีภาวะ ischemia นะคะ เราก็จะแนะนำให้ทำ immediate cardio cardioversion นะคะ โดยพลังงานค่ะ ที่เปลี่ยนแปลงไปเลยคือ A F นะคะ ให้แนะนำให้เริ่มที่มากกว่าเท่ากับ สองร้อย จูลนะคะ สมัยก่อนเราท่องว่า ร้อยยี่สิบถึงสองร้อย นะไม่ต้องเราก็คือเอาตัว maximum เลยนะคะ ส่วน atrial flutter สมัยก่อนมันจะอยู่ในกลุ่ม regular narrow complex tachycardia นะคะ เหมือน S V T นะคะ เป็น ห้าสิบถึงร้อย ปัจจุบันเอาเป็น สองร้อย เพราะฉะนั้น A F A flutter สองร้อย จูลทั้งหมดจำง่ายนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องสับสนแล้วนะคะ ส่วนอื่นๆ ถ้าเกิดว่ายาเราเรื่องเรื่อง A F กับ A flutter ค่ะ เรามุ่งเน้นในเรื่องการ control rate เนาะ เพราะฉะนั้นยาทั่วไปคือ beta blocker กับ C C B พวก diltiazem กับ verapamil นะคะ แต่ว่า A H A เขาพูดว่าถ้าในกลุ่ม critically ill หรือว่ากลุ่ม heart failure เนี่ยก็อาจจะมี role ในการให้เป็นกลุ่ม amiodarone แทนนะคะ ข้อห้ามในการให้ยาในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่สงสัย Wolff Parkinson White นะคะ เอ เอฟ with Wolff เนาะห้ามให้ยาพวก เอ วี node block ก็คือ digoxin ซี ซี บี beta blocker แล้วก็ amiodarone นะคะ มันจะวิ่งลงทางลัดแล้วก็turn เป็น เอ เอฟ ได้นะคะในกลุ่มพวก decompensated heart failure นะคะก็ไม่ไม่ไม่ควรให้ ซี ซี บี หรือ beta blocker นะคะอันนี้เป็น new ก็คือ confirm ค่ะว่ามีการให้พลังงานตามนี้นะคะ คือ เอ เอช เอ ก็พูดตัวเลขมาเลยแล้วก็อย่าลืมให้ sedate ก่อนในกรณีผู้ป่วยยังรู้ตัวรู้เรื่องอยู่นะคะอ่ะสุดท้ายอันนี้พูดถึง อี อาร์ ซี เพิ่นเวลาใกล้จะหมดเดี๋ยวจะพูดให้เร็วอาจจะฟังไม่แบบรีบนิดนึงนะคะเอ่อ อี อาร์ ซี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาโฟกัสในเรื่องของ peri-arrest arrhythmia treatment นะคะก็คือช่วงก่อนหรือหลังมี อาร์ โอ เอส ซี เนี่ยการรักษา tachyarrhythmia มีอะไรบ้างนะคะ แบ่งเป็น unstable กับ stable tachycardia เหมือนกับ เอ เอช เอ เลยนะคะแบบแบบตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยเร่งเวลาค่ะก็ เอ เอฟ นะให้พลังงานเป็น maximum defibrillator output นะคะ A flutter กับ เอ เอส วี ที เลขต่างนะคะ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วี ที หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ จูลนะคะ แล้วก็เพิ่ม energy ในกรณีที่ไม่เบรกนะคะเออจะเห็นเลยว่า อี อาร์ ซี เนี่ยเขาเป็นสายสายแบบดูขาโหดอะค่ะเลขทุกอย่างเขาจะดูสูงกว่าของ เอ เอช เอ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราอยากจะจดจำอะไรนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของ อี อาร์ ซี นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเขาเนี่ยก็เหมือน เอ เอช เอ เลยก็คือประเมินผู้ป่วยก่อน assessment ก่อน หนึ่ง คือมี unstable sign ไหมนะคะ มี clinical shock ไหม เขาจะเพิ่มตรงคือ immediate after อาร์ โอ เอส ซี นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้จัดอยู่ในกลุ่ม unstable พอเป็น unstable ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ทำเป็น synchronized cardioversion ซึ่งสามารถทำได้ติดกัน สาม ครั้งนะคะ ถ้าเกิดยังไม่เบรกเขาจะแนะนำตรงนี้ค่ะว่าให้เป็น amiodarone สามร้อย มิลลิกรัมใน สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยกลับมาทำ cardiovert ใหม่นะคะ เอ เอช เอ เนี่ยโดสเขาจะต่ำกว่าจะให้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใน สิบ นาที อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องถ้าให้เร็วเส้นอาจจะ burn ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาพอเป็นกลุ่ม stable เขาจะแยกเหมือนกันเลยก็คือเป็น wide กับ narrow complex นะคะ ในกลุ่ม wide จะเป็น irregular ก็จะเป็นการโฟกัสสำคัญคือการแยก เอ เอฟ with Wolff กับ polymorphic วี ที นะคะ เอ เอฟ with Wolff เนี่ยคำแนะนำของ อี อาร์ ซี ของเขาคือให้ยา procainamide หรือการทำ cardioversion นะคะ ส่วน polymorphic วี ที ที่มี คิว ที prolong ให้ max เหมือนกันทั้ง เอ เอช เอ แล้วก็ อี อาร์ ซี อี อาร์ ซี เนี่ยโดสจะเป็น แปด มิลลิโมลแต่คิดแล้วประมาณ สอง กรัมเหมือนกันนะคะ เขาจะมีอื่นๆก็คือการทำ overdrive pacing หรือให้ยา isoprenaline นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่ม regular เอ่อ wide complex tachycardia ก็คือสงสัย วี ที เหมือนกันคือ try vagal maneuver กับ adenosine ก่อนได้ ถ้าไม่ไม่ response เนี่ยก็เริ่มให้ยานะคะ ทาง อี อาร์ ซี เนี่ยเขาจะ favor ไปทาง procainamide เนี่ยมากกว่ากลุ่ม amiodarone นะคะทีนี้มาด้านขา narrow complex บ้าง regular ก็คือกลุ่ม เอ เอส วี ที ก็แนะนำ vagal maneuver เหมือนกันนะคะ แต่ adenosine dose เขาจะเยอะกว่าคือ หกสิบสอง และ สิบแปด นะคะ ถ้าเกิดไม่ response ก็ให้ยาเป็นกลุ่มอื่น verapamil กับ beta blocker ถ้าไม่หายก็ทำเป็น synchronized cardioversion เหมือนกัน สุดท้าย irregular narrow complex นะคะ ก็คือสงสัย เอ เอฟ แหละ ของ อี อาร์ ซี เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มกันแยก อี เอฟ ค่ะว่า อี เอฟ ปกติกับน้อยกว่า สี่สิบ ถ้าเป็นปกติเนี่ยก็จะให้เป็น beta blocker diltiazem หรือ digoxin ก็ได้ digoxin เขาจะยังอยู่ในในคำแนะนำของเขานะคะ ส่วนกลุ่มที่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย consider เป็นแค่ beta block กับ digoxin ค่ะ อันนี้ก็คือสรุปอัลกอริทึมของ อี อาร์ ซี นะคะ ซึ่งซึ่งของเขาก็อาจจะมีข้อแตกต่างเล็กน้อยค่ะสองหน้าสุดท้ายนี่จะเดี๋ยวแค่บอกข้อแตกต่างของสอง guideline นี้นะคะะมาดูกลุ่ม unstable tachycardia ก่อนนะคะ ในแง่ของการทำ immediate synchronized cardioversion เหมือนกันทั้งสองทั้งสอง guideline นะคะ แต่ว่าของ อี อาร์ ซี เนี่ยจะพูดว่าหลังจาก สาม ช็อกละไม่ response เนี่ยให้เป็นเอ่อ amiodarone สามร้อย มิลลิกรัมนะคะ หลังจากนั้นกลับมาช็อกใหม่ ถ้า เอ เอช เอ dose จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในกลุ่ม refractory เนาะ ในเรื่องของพลังงาน เอ เอช เอ แนะนำ เอ เอฟ หรือ A flutter ที่ สองร้อย จูล กลุ่ม regular tachycardia ทั้ง narrow และ wide หนึ่งร้อย จูลค่ะจำง่ายขึ้นจริงๆ รู้สึกสนับสนุน เอ เอช เอ นะคะตัว เอ เอฟ ถ้าเป็นของ อี อาร์ ซี ให้ maximum จูล A flutter หรือ เอส วี ที เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ จูล วี ที start ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ จูล จะสังเกตว่าของ อี อาร์ ซี เนี่ยจะดูสูงกว่าทุกทุก อี เค จี นะคะ ส่วน polymorphic วี ที นะคะ ก็คือการทำ defibrillation นะคะ increase ตัว energy หลังจากที่ไม่ response สุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ late แล้วตอนนี้ในกลุ่ม stable นะคะ tachycardia ยาเอาแบบชนกันเลยนะคะ ก็คือกลุ่ม เอส วี ที ของ เอ เอช เอ แนะนำให้อะดีโนซีน หก ตามด้วย สิบสอง ถ้า อี อาร์ ซี หก สิบสอง สิบแปด นะคะ ลดโดสผ่าน central line เหมือนกันนะคะตัว อี อาร์ ซี โดสสูงกว่า ตัวยาอะดีโนซีนใช้ในกลุ่ม stable wide complex tachycardia เหมือนกันในการแยก วี ที กับ เอส วี ที aberrancy นะคะ beta blocker หรือ calcium channel blocker ใช้ในกรณีที่อะดีโนซีนไม่ไม่ตอบสนองนะคะ ต่อมากลุ่ม เอ เอฟ นะคะ หลักๆต้องการ control rate ยาก็คือสอง guideline พูดถึง beta blocker กับ ซี ซี บี เหมือนกันนะคะ เอ เอช เอ เนี่ยจะ offer ตัว amiodarone ในกลุ่ม critically ill กับ heart failure อี อาร์ ซี จะพูดถึงการดู อี เอฟ นะคะ แล้วก็จะ add มี offer เป็น beta blocker กับ digoxin ในกลุ่ม reduce อี เอฟ นะคะ ส่วน เอ เอฟ with Wolff นะคะ เอ เอช เอ บอกให้ทำ synchronized cardioversion อี อาร์ ซี มี procainamide หรือ synchronized cardioversion ทั้งสอง guideline พูดเหมือนกันว่าหลีกเลี่ยงยาที่บล็อก เอ วี node นะคะ คือ digoxin ซี ซี บี beta block แล้วก็ amiodarone สุดท้ายจริงๆค่ะก็คือ วี ที กับ เอส วี ที ของ เอ เอช เอ เองก็อาจจะให้เลือกระหว่างตัว wide complex นะคะ amiodarone procainamide หรือ sotalol นะคะ ส่วน อี อาร์ ซี เนี่ยก็จะให้ procainamide อยู่มาก่อนอยู่บ่อยๆนะคะ สุดท้ายก็คือว่าแมกนีเซียมซัลเฟตใน polymorphic วี ที with prolonged คิว ที นะคะ ให้เหมือนกันทั้งสอง guideline นะคะ แต่ว่า level of recommendation ของ อี อาร์ ซี จะสูงกว่าของ เอ เอช เอ เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจบตรงนี้นะคะ take home message สิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆ ก็คือพลังงาน unstable เอ่อ เอ เอฟ flutter ให้ที่ สองร้อย จูลนะคะ immediate synchronized cardioversion ยังคง treat unstable tachycardia เหมือนเดิม ไม่มี significant change ในการให้ยาต่างๆ ใน tachyarrhythmia นะคะ ยังไงก็ขอจบไว้เท่านี้ค่ะ late นิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์อิตบุตรมากนะครับ